เขาระบุไว้ว่าคนที่รับช่วงต่อน่ะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
ทำไมต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นล่ะคะถึงจะได้รับช่วงต่อธุรกิจได้ผู้หญิงเนี่ยก็ทำงานได้เหมือนกันนะคะ
ฉันนั้นลูกสาวแกมาคืน ฉันไม่เอาหรอกนะลูกสะใภ้ไร้น้ำยาแบบเนี้ยท้องได้ยังไงลูกผู้หญิงอ่ะวันที่แต่งงานฉันก็บอกให้กินไข่ต้มทั้งฟองไม่เชื่อฉันเองอ่ะ
อะไรกันเนี่ย แกจะเอาลูกสาวฉันมาคืนเหรอ ก็ดีเหมือนกัน ฉันน่ะห่วงลูกสาวฉันจะแย่แล้วที่ไปอยู่กับแม่ผัวแบบแก
ยังไงแม่ผัวแบบฉันมันเป็นยังไง
ก็บ้าสิ แต่งงานวันแรกอะให้ลูกสาวฉันกินไข่ต้มทั้งลูก ลูกสาวฉันน่ะมันไม่ชอบกินไข่ต้ม มันกินได้ครึ่งลูกอะก็ดีแล้ว แหม ทำเป็นจะเป็นจะตาย
แล้วยังไง มันทำไมจะเป็นจะตายไม่ได้มันเรื่องจริงอ่ะก็นางไม้มันไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกฉันบอกให้มันกินหนึ่งฟองแต่ว่ามันทะลึ่งไปกินแค่ครึ่งอ่ะแล้วเป็นยังไงสุดท้ายหลานฉันคนแรกก็เลยกลายเป็นผู้หญิงซะเนี่ย
ม้าคะหมายว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะคะม้า คือการที่มายจะท้องลูกผู้หญิงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการปฏิสนธิของร่างกายมนุษย์ทั่วไปอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการกินไข่ต้มอะไรเลยนะคะทำไมม้าถึงยังเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่อ่ะหมายว่ามันไม่น่าเชื่อสักนิดม้างมงายเกินไปไหมคะ
นี่นางไม้ แกหาว่าฉันงมงายงั้นเหรอ ก็มันเรื่องจริงอ่ะ ฉันก็กินไข่ไปทั้งฟองอ่ะฉันก็เลยได้ลูกชายไงแล้วฉันอ่ะก็เป็นลูกสะใภ้คนเดียวที่สามารถมีหลานชายให้อากงได้อ่ะ
แล้วมันยังไง แกเป็นสะใภ้แกมีลูกชายได้คนเดียว แล้วมันทำไม ลูกสาวฉันน่ะมีลูกออกมาเป็นลูกสาว พ่อมันน่ะยังไม่ว่าอะไรลูกฉันเลย และแกมันเดือดร้อนอะไรนักหนา
โอ๊ย พวกไม่มีสกุลลุนชาตินี่พูดไปก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าตระกูลตาป๊อปน่ะมีฉันคนเดียวที่สามารถมีหลานชายได้แล้วถ้าเกิดตาป๊อปไม่มีหลานชายล่ะแล้วใครจะสืบสกุลต่อแล้วมรดกธุรกิจอ่ะใครจะสานต่อ
ม้าคะ เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกเหมือนกันค่ะ ทำไมต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นล่ะคะถึงจะได้รับช่วงต่อธุรกิจได้ผู้หญิงเนี่ยก็ทำงานได้เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ เพราะในพินัยกรรมของอากงก่อนที่เขาจะเสียน่ะเขาระบุไว้ว่าคนที่รับช่วงต่อน่ะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น สิทธิ์ทุกอย่างก็เลยเป็นของเจ้าป๊อปไง แล้วถ้าเกิดเจ้าป๊อปไม่มีลูกผู้ชายล่ะสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องตกเป็นหลานสาวคนอื่นนะสิ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย มันวุ่นวายอะไรมากมายอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องกลัวนะลูก ถ้ามันน่ะไม่เอาไม้เป็นลูกสะใภ้อ่ะแม่เนี่ยจะเลี้ยงหลานเอง
ไม่ได้ค่ะแม่ มายหย่ากับพี่ป๊อปไม่ได้ เราสองคนไม่ได้เคยมีปัญหาหรือว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย แล้วมายก็เชื่อ ว่าพี่ป๊อปไม่มีทางเข้าข้างแม่เขาแน่นอน มายรู้จักนิสัยพี่ป๊อปดีค่ะ
นี่นางไม้ แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แต่ป๊อปมันเป็นลูกชายฉันมันก็ต้องเข้าข้างฉันสิได้ยินไหม
ไม่ค่ะ พี่ป๊อปเนี่ยเขาเป็นคนมีเหตุผลมากพอเขาไม่เข้าข้างม้าที่ไร้เหตุผลแบบนี้หรอกนะคะ
แกบอกว่าฉันไร้เหตุผลเหรอฮะ น้อยห่างมือห่างตีนฉันนานอ่ะปีกกล้าขาแข็งปากดีขึ้นเยอะเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าแกกับเด็กในท้องน่ะมันช่างเป็นตัวการและกินนี้จริงๆ
ตบเนี้ยสำหรับแกตบลูกสาวฉัน และเนี่ยตบที่แกด่าลูกสาวฉันและหลานสาวฉันเป็นกาลกินี
นี่ แกกล้าตบหน้าฉันงั้นเหรอได้ ฉันจะโทรหาลูกชายฉันให้มันมาดูว่าครอบครัวเมียมันนี่หลายกาจขนาดไหน
เอ้าม้า ฮัลโหลครับม้า
ฮัลโหลตาป๊อปแกอยู่ไหน รีบมาบ้านแม่ยายแกเดี๋ยวนี้
อ้าว แล้วนี่ม้าไปทำอะไรบ้านแม่นิดนะครับ
ฉันก็พาเมียแกมาส่งบ้านแม่มันนะสิวันเนี้ยฉันพามันไปอัลตราซาวด์ฉันอยากจะดูว่าเพศหญิงหรือเพศชายแต่แกรู้ไหมป๊อปว่ามันได้ลูกผู้หญิงอะ
อะไรนะครับนี่ มาได้ลูกสาวเหรอครับ
นี่ป๊อปทำไมแกต้องทำเสียงดีใจขนาดนั้นฮะรีบมาบ้านแม่ยายแกเดี๋ยวนี้มันตบม้าน่ะถ้าแกมาช้าแล้วก็มันสองตัวนะต้องเอาม้าตายแน่
เดี๋ยวนะครับม้า นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยทำไมถึงขั้นต้องตบตีกันเลยล่ะครับ
จะถามทำไมมากมายรีบมาเดี๋ยวนี้
พี่ป๊อปเขามาเนี่ยก็ดี เพราะมายเองก็ทนกับม้าไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เป็นแม่ผัวอะไรอ่ะใช้นู่นใช้นี่ เห็นว่ามายเป็นทาสหรือไงคะแล้วก็เชื่อนู่นเชื่อนี่งมงายไปหมดเลยอ่ะ มายก็ทนกับม้าไม่ไหวแล้วเหมือนกันพี่ป๊อปเขาจะได้รู้ว่าม้าเป็นคนยังไงกันแน่
ใช่ไหมลูกฟ้องอ่ะมันไปให้หนักๆเลยนะฟ้องมันให้หมดตัวไปเลยมันอ่ะจะได้ไม่ต้องมาปากดีกับเราอีก
น้ำหน้าอย่างพวกแกนี่เหรอมีปัญญามาฟ้องฉันจะเอาเงินที่ไหนจ้างทนายนี่ก็เหมือนกันงานการไม่ทำเกาะแต่ลูกชายฉันกินอ่ะ
ไม้คิดว่าไม้ไม่มีนะคะไม้มีของไม้แล้วกันก่อนหน้านี้เนี่ยไม้เคยทำงานไม้มีเงินเก็บครอบครัวไม้ก็มีเงิน ไม้ไม่ได้เกาะลูกชายม้ากินนะคะและอีกอย่างม้าไม่ต้องมาเดือดร้อนคิดให้หรอกนะคะ
นี่นางไม้ แกหาว่าฉันสารแหนงั้นเหรอแกนี่มันจริงๆเลยนะโง่เฮงก็ไม่มีอ่ะ
แกนี่ช่างกล้าพูดจริงๆนะแกหัดดูสารรูปตัวเองด้วยนะแกน่ะเป็นลูกสะใภ้คนจีนน่ะ ดูไม่ได้เลย
มามีเรื่องอะไรอ่ะ มารีบให้ผมขับมาแบบนี้มันอันตรายรู้ไหม แล้วรถที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย มาให้มายขับมาเหรอครับ มาก็รู้ว่ามายเขาท้องอยู่อ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นมามาจะทำยังไง
ไปโถ่เว้ยก็แค่ขับรถแค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรแกอย่าเวอร์ให้มากนักเลย
แล้ว นี่ว่าแต่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ครับ
เดี๋ยวมายเล่าเองค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ๆอ่ะ ม้าก็บอกว่าให้มายไปโรงพยาบาลให้ไปอัลตราซาวด์ทั้งๆที่เราเคยตกลงเคยคุยกันแล้วว่าเราจะลุ้นเพศลูกตอนลูกเกิดเลยอ่ะแต่ม้าก็บังคับมายไปมายก็ไปแล้วพอสุดท้ายรู้ว่าลูกเราเป็นลูกผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่ยอมเขาก็โวยวายลั่นโรงพยาบาลแล้วก็พามายมาที่นี่บอกว่าจะเอามายอ่ะมาคืนแม่มาย
นี่ ม้าทำไมม้าถึงทำแบบนี้อ่ะ
แล้วยังไงยังไงฉันก็ไม่เอาลูกสาวแกอยู่แล้ว
นี่ตะป๊อปแม่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าแม่แกยังจะเป็นนิสัยแบบนี้อีกอ่ะแม่จะไม่ยอมยกลูกสาวของแม่ไปอยู่บ้านแกเด็ดขาด
ผมว่าแม่นี้ใจเย็นก่อนดีกว่านะครับ ม้าทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ นี่เมียผมและลูกในท้องก็เป็นลูกของผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยยังไงเขาก็เป็นคนในตระกูลของเรานะม้า
ไม่ มันไม่ใช่เชื้อสายตระกูลเราฉันไม่ยอมรับมัน
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ยอมรับก็ไม่ต้องรับ เพราะมายเนี่ยก็ไม่อยากยอมรับหมาให้เป็นแม่ผัวของมายแล้วเหมือนกัน แม่ผัวอะไรตบตีลูกสะใภ้ตัวเองแบบนี้ทั้งๆที่กำลังท้องอยู่ด้วยซ้ำ พี่ป๊อปมายมีทางเลือกให้พี่สองทาง คือทางแรก ถ้าพี่ยังบังคับและอยากให้มายกลับไปอยู่ที่นั่น เราหย่ากันมายไม่กลับไปอยู่บ้านนั้นไม่อยู่ร่วมกับม้าพี่แล้ว แต่ถ้าพี่ยอมมาอยู่กับมายที่บ้านแม่ เราสองคนก็ยังเป็นครอบครัวที่มีความสุขกันได้ แล้วก็ปล่อยให้ม้าพี่อยู่คนเดียวไปเลย
ได้
ได้อะไรอ่ะป๊อป
จะได้อะไรอีกอะม้า ผมจะไม่อยู่กับไมค์ผมจะมาอยู่กับลูกของผม แล้วม้าก็กลับบ้านตัวเองไปเลย ม้าไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าผมอยากได้ลูกสาวม้าไม่เคยสนใจอะไรผมเลยคิดแต่ตัวเองว่าอยากได้ลูกชายเพื่อที่จะเอามาดูแลสมบัติมาหุ้มสมบัติเขาต่อทำไมเราไม่คิดที่จะสร้างของเราเองอะม้า พอครับ ม้ากลับบ้านไปเถอะ
นี่นางไม้ แกล้างสมองลูกชายฉันเหรอ
ม้าไม่มีใครล้างสมองผมได้ทั้งนั้นนะ ม้ากลับไปเถอะครับ ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวผมบอกป้าเอง ม้าดีเมื่อไหร่เราค่อยมาคุยกัน
ได้ ฉันกลับก็ได้ แต่ฉันบอกพวกแกไว้ก่อนเลยนะ ว่าพวกแกสองคน ไม่มีทางเจริญแน่
พี่ป๊อป มายขอโทษนะที่ต้องพูดแบบนั้นอะ แล้วนี่ พี่โอเคใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเองอะ ยังไงมาพี่เขาก็ต้องโดนแบบนี้บ้าง
ดีนะที่ลูกเขยแม่ฉลาดไม่นั้นน่ะแม่ไม่ยกลูกสาวแม่ให้หรอก
ยังไงผมก็ต้อง ขอโทษแม่นิดด้วยนะครับ ขอโทษแทนม้าผมด้วย แล้วก็ขอโทษที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย พี่ขอโทษนะไมค์ ป้าขอโทษด้วยนะลูก ต่อแต่นี้ไปอ่ะ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดี